สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่9นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางตำลาวของหลานเขยของปู่มาฝากนะคะพี่น้องค่ะซึ่งแนวทางของหลานเขยปู่นะคะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่ง2นะคะแต่ว่าจับคู่บ่เขานะคะแต่ว่าเขาตัววิ่งนะคะ หลานเขยปู่เพิ่นก็บอกว่าตัววิ่งนี่ ส่วนมากสิบ่หลุดจักเทื่อนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยได้ติดตามให้เนาะสำหรับแนวทางของหลานเขยนะคะพ่อพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ปู่เราก็มาเน้นย้ำแนวทางของปู่พร้อมสำหรับตำลาวนะคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมากับเขา66นะคะพ่อพี่น้องคะเขา66ค่ะตัวตัดเลนเนาะปู่เราให้656นะคะพ่อพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของหลานเขยปู่นะคะแล้วก็ตัวที่ปู่เราเน้นย้ำมื้อนี้ค่ะตำลาวนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
ตอน
ค่ะปู่คะ ปู่มีอันใดมาฝากแน่นอนค่ะปู่ในคลิปนี้ค่ะ
ก็เป็นเลขกันสูตรเลขม้วนเพิ่นล่ะเลข
โอ้ ของหลานเขยนี่บ่ค่ะปู่
นี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านเคยนี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง มันงานกับเขาอยู่เนาะเวียงวิ่งของเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันมาเบิ่นนี่ก็เลยนั่น มันมา66เพิ่นก็วิ่ง2ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะ
ค่ะปู่
มันออก2หยังก็ล่ะ
2066ค่ะ
ล่างมันก็ออก
20ค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้เลยวิ่งเนาะ
วิ่งเพิ่นวิ่งตัวเดียวว่าแม่นบ่ครับปู่
วิ่งตัวเดียววิ่ง2ตัวเดียวมันเขาทั้ง
วิ่ง 2เขาล่างค่ะปู่คะ
เขาล่างโอ้ทั้งเทิงมันเป็น
66
2066เนาะ
แม่นค่ะ อ๋อ มันเข้าบนเข้าล่างอีหลีตัวนั้นครับปู่
มันข้างบนมันเป็น 2066
บ่บนมันเป็น066ค่ะล่างเขาล่างอย่างเดียวค่ะ20ค่ะ
แม่น
ค่ะค่ะปู่คะ
ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะ
ถือว่าเขาอยู่ค่ะปู่คะ
อันนี้ก็ส่งมาให้มัน ไม่จะคู่เหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9คู่เราก็วิ่งหาเลยว่าซั่นงวดนี้
ค่ะ
วิ่งหาเม็ดเดียว
วิ่งหาค่ะ
ตามมันจับให้นั่นตามส่งไปให้ดินบ่
อันมีตัวไหนแน่คะปู่คะ
มันเขียนลงไหมเนาะ
ค่ะ
มันมี 68
68ค่ะ
24 42
24แล้วก็42ติค่ะปู่
เพิ่นให้กลับพร้อม
24 42ค่ะ
แล้วก็79
79ติคะ
เออ79
ค่ะ
13
79แล้วก็13ค่ะ
52
52ค่ะ
53
53ค่ะ
70 90
70 90ค่ะ
แล้วก็วิ่งตัววิ่งหาน่ะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้ล่ะเอาหน่อยกูลงก็เข้าตัวนี้
เก้าคู่บางเนื้อหันงวดแรกเนี่ย12ค่ะปู่รวมตัวกัน ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นเป็นเลขกันนั่นเพิ่นก็ว่าเขาสู่งวดจังซั่นล่ะแต่ว่าบัดงวดบางเนี่ยมันเป็นมาเบิ่นเนาะมันก็เลยนั่นเนาะ
ค่ะปู่คะ
มันมาเบิ่นของเพิ่นก็เลย มาเบิ่นนี่ล่ะก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งหาเทียนั่นเพิ่นว่ามันเข้าสู่งวดอยู่ก็ลองเอา มา ฝาก FC เบิ่งเพิ่นส่งมาให้ว่า มื้อนี้ล่ะเพิ่นว่านั่นล่ะโดยมากมันจะเข้าแต่เลขลาวล่ะเข้าสู่งวดว่าซั่น
ค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีทุนเล่นหลายเพิ่นก็เล่นตัว10บาท20บาทมันก็ได้สู่งวดจังซี่นะ
ค่ะ
มื้อนั้นมันมาเบิ่นเพิ่นก็เลยได้ตั้งแต่เลขวิ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่
ค่ะปู่คะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนี่ก็เพิ่น ถือว่านั่นอยู่นี่ก็เลยเพิ่นเฮ็ดให้ก็เลย
ค่ะ แม่อยู่ดอกค่ะปู่เนาะ
กันมันผู้ติดตามกันมันได้นั่นก็จังค่อย พิจารณาเบิ่งติดตามลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่ามันเข้าสู่งวดจังซี่นะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งอีกเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่ตัวของปู่นั่นก็ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่แต่ว่ามันฝันยังจำบ่ได้แต่ว่าก็ปู่ก็เน้นตัวเดียวน่ะเด้อ
ค่ะ
เน้นตัวเดียวน่ะตัว294นั่นล่ะตัวฝันได้บอกแอดมินซื้อ จะมันทุกข์มันยากหลายก็บ่ซื้อร้อยคูณร้อยโลดจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะมีตัวเม็ดเดียวเท่านั้นล่ะของปู่ก็ได้วงกลมแดงให้เพิ่นเห็นนำอีกโลดนะที่ผู้จังหนึ่งเพิ่นบ่ทันเห็น คลิป เมื่อวานนี้อาจสิมาเห็นมื้อนี้จังซี่นะ
ค่ะ
ของปู่ก็สิเอาไปติดนำเพิ่นเม็ดเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็เข้ากันอยู่เด้คันมันจับเป็น อัน มันมีอยู่2 4ตรงกันอยู่เนาะ
ค่ะ
2442มันตรงกันอยู่ของปู่มันเป็น294นะเฮ้อเอากันปีนครับกันอย่างนี้เป็น492สินะ
ค่ะปู่คะ
เพราะว่ามันเม็ดเดียวนั่นก็ลงน้ำคลิปของเพิ่นน้ำเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ลงคลิปนี้นะเพราะว่าของปู่เป็นเลขฝันเม็ดเดียวนี่ละ
ค่ะปู่
แต่ กับเลขอันนั่นเด้ไปไดเลขที่ผู้ฝันว่าอันที่ผู้ฝันว่ามันขึ้นนั่นนั่นเด้นั่นแต่มันมาเบิ่น คันมาเบิ่นมันสิเป็น22เด้อ
22ดีค่ะปู่
มันพอมัน022แหมเพราะว่ามันหาเที่ยวกันมันเบิ่นมันอาจจะเป็น22จังซี่นะ
ค่ะ
เพราะมันมีเบิ่นนี่มัน แต่ว่าผู้ฝันได้ก็เป็นตัวเดียวนั่นล่ะเม็ดเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นในเพิ่นรถเม็ดเดียววงกลมแดงเลย
ค่ะ
มั่นใจเพราะว่าเลขตัวนี้ผู้ก็จังฝันคักเสียนี่
ค่ะ
แต่ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาค่ะปู่คะเดี๋ยวข้าน้อยมาเว้าตืมค่ะ ได้เวลาอยู่ค่ะปู่เดี๋ยวข้าน้อยเว้าตืมเอาค่ะปู่คะ
นี่ล่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่น ก็ว่านั่นคักอยู่ว่าเที่ยนั่นนะเที่ยมันเข้าของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเข้าสู่งวดอยู่เนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเรื่องว่าวิ่งนี่บ่เคยหลุดจักเที่ยดอกว่าซั่นเวลาเพิ่นนี่เพิ่น ให้วิ่งหาเม็ดเดียวเลยเนาะ
ค่ะปู่คะ
ละของปู่ก็คันมัน นั่นไงเพิ่นตัดเด่นเอาคือว่าล่ะมันก็ตรงกันกับเลขสูตรของเพิ่นอยู่มันก็มีอยู่เข้ากันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคันนั่นตามความฝันปู่ก็ฝันได้เม็ดเดียวจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันที่เลขตัวนั่นอยู่ อันถ้าจะมันมาเบิ่นแต่ว่ามันคันมันเป็น3ตัวมันสิเป็น022 022เด้
ค่ะ
มันเขียน3ตัวลงนำก็ได้
ค่ะ
คันมันว่ามันมานั่นว่าจะไปมันสิเป็น022กับ2ตัวมันสิเป็นเบิ่น22เนาะ
ค่ะ
เอา สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
ให้ทั้ง FC แอดมินทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะให้มีโชคมีหมาน
ค่ะ
เฮงๆปังๆ2ทุ่มก็ พากันได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะปู่
เพราะว่าจังตามผู้ฝันนี่บ่ให้ซื้อหน่อยเด้จะเอาร้อยคูณร้อยบ่เด้ผู้ในความฝันผู้บอกแอดมินนะ
ค่ะ
เอาตามนั่นล่ะอาจจะนั่นอาจจะแม่นๆก็สิได้ โชคไงเนาะ
ค่ะปู่
ให้เขาเฮงๆปังๆมื้อแลง2ทุ่มก็ได้ จับเงินแสนเงินล้านคือจังปู่อวยพรให้นี่ล่ะ
จ้า
ปู่ก็มั่นใจอยู่เม็ดเดียวนี่ล่ะตัววงกลมให้เพิ่นพร้อมเด้อ
ค่ะ
คัน นั่นก็เลยวงกลมให้พร้อมเพราะว่าปู่มั่นใจคือมันฝันได้ตัวเดียวโดยมากโดนๆผู้จังไปได้จังซี่นะผู้จังนึง FC เพิ่นอยู่ก็แม่นว่าอันบ่ตามมาซ้ำ66ว่า
ค่ะ
FC เพิ่นว่าโอ้อันก็แม่นแล้ว เพิ่นก็ต้องตามซุงวดล่ะเพราะว่าบางนั่นก็ยามปู่ฝันได้ปู่ก็ให้บอกเน้นอยู่ปู่ก็บอกอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ยามฝันบ่ได้ฝันได้ก็เฮาก็เบิ่งไว้ก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าเมื่อนั้นปู่ก็บอกว่าตามผู้นั่งรถคันใดก็ออกคันนั้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็มาออกถึงรัฐบาลแล้วก็มาออกถึงกัน อันลาวนำแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไว้กันผู้เอาหกใส่ทั้งสามตัวนี่ก็ แห่งขีดตรงๆเลยเหลียวผู้บ่เอาน้ำเจ้าของเป็นหาบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็ว่าอยู่เด้ปู่ขึ้นมัน60แล้วมันต้องเอาน้ำหกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
มันต้องเอาหกเอาให้มีโชคมีหมัน
ค่ะ
หมดแรงก็เลย อย่างเงี้ยปังๆคือจังผู้บอกนี่แหละได้จับเงินแสนเงินล้านเลยหมดแรง
ค่ะปู่
เอาโชคๆมัน
กราบนมัสการนะคะปู่ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
นะเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจาก ปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางของหลานเขยของปู่นะคะพี่น้องคะตำลาวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะเราวิ่งหานะคะแนวทางมี6 8 2 4 4 2 7 9 1 3 5 2 5 3 7 0กับ90พ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ส่วนแนวทางของ หลานเขยปู่นะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่ง2นะคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะเขาแต่ตัววิ่งนะคะไปพี่น้องคะ เขาวิ่ง2นะคะ เอาบัดนี้นะคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมากับเขาตัวตัดเลนนะคะเขา66นะคะพี่น้องคะเขาตัดเลน66นะคะ อันนี้ของปู่นะคะเขาตัดเลน66เนาะบัดนี้สำหรับของปู่งวดนี้นะคะ กะลงไปเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะลงไปเมื่อวานนี้นะคะตัวที่ปู่เราฝัน เห็นนะคะตัวที่เราบอก ปู่บอกเบิ่งแล้วรวยไปซื้อก็คือ294นะคะปู่เราบอกว่าให้ซื้อ100คูณ100ว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาว ช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรนะคะแล้วก็แนวทางของหลานเขยของปู่นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่ค่ะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี